การบาดเจ็บจากความร้อนก็คือการที่ร่างกายนะครับได้รับความร้อนจากสภาพแวดล้อมภายนอก การฝึกและการออกกำลังกายนะครับซึ่งร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกได้ตามปกติทำให้เกิดความร้อนสะสมในร่างกายความร้อนเหล่านั้นก็จะไปทำลายระบบอวัยวะและระบบการทำงานต่างๆของร่างกายทำให้เกิดอันตราย รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับอาการบาดเจ็บจากความร้อนนะครับมีหลายระดับนะครับไม่ว่าจะเป็น ลมแดดนะครับตะคริวแดดที่รุนแรงที่สุดก็คือโรคลมร้อนหรือ heat stroke นะครับ ผู้ป่วยลมร้อนจะมีอาการไข้สูง แต่ไม่มีเหงื่อออกนะครับมีอาการหน้ามืดเวียนศีรษะชักเกร็งนะครับ บางรายรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตหรืออาจทำให้สมองพิการได้นะครับ สำหรับสัญญาณธงนะครับ ก็คือค่าความชื้นสัมผัสนะครับที่วัดได้ในแต่ละครั้งนะครับการวัดค่าความชื้นสัมผัสนะครับเราก็จะดูจากค่าอุณหภูมิความร้อนกับอุณหภูมิความชื้นนะครับนำค่าที่ได้นะครับมาลบกันนะครับจากนั้นนำค่าความต่างที่เราวัดได้มาเทียบกับตาราง การวัดอุณหภูมิความชื้นสัมผัสนะครับนายสิบพยาบาลนะครับประจำหน่วยฝึกทหารใหม่นะครับจะเป็นผู้ให้สัญญาณธงในการฝึกแต่ละครั้งครับ สำหรับในห้วงสัปดาห์แรกของการฝึกนายสิบพยาบาลประจำหน่วยฝึก จะทำการคัดแยกทหารใหม่เป็นทหารใหม่ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยหรือมีโรคประจำตัวสำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยหรือมีโรคประจำตัวก็จะแบ่งเป็นสัญลักษณ์สองสีก็คือสีเหลืองและสีแดงทหารใหม่ที่มีสัญลักษณ์สีเหลืองติดที่บริเวณแขนเสื้อทางด้านซ้ายหมายถึงทหารใหม่ที่มีอาการเจ็บป่วยหรือมีโรคประจำตัวซึ่งสามารถทำการฝึกได้ครับสำหรับทหารใหม่ที่มีสัญลักษณ์สีแดงติดที่บริเวณแขนเสื้อทางด้านซ้ายคือทหารใหม่ที่ จะต้องทำการเฝ้าระวังและดูแลเป็นพิเศษอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อความปลอดภัยในการฝึกของทหารใหม่ครับ ครับสำหรับโรคลมร้อนนะครับก็ถือว่าเป็นโรคที่มีความรุนแรงและเป็นข้อห่วงใยของผู้บังคับบัญชาในทุกระดับของกองทัพบกในการฝึกครั้งนี้ครับหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดนะครับก็ได้มีมาตรการในการป้องกันและให้ความรู้แก่กำลังพลนะครับทั้งทหารใหม่และชุดครูฝึกนะครับขอให้ทหารใหม่และผู้ปกครอง ได้มีความมั่นใจในการฝึกทหารใหม่ รุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลัดที่สองครับ